ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride Vibe แหล่งรวมความมันของคนรักรถที่พาคุณสำรวจยานยนต์สุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก Tesla Model Q ปี สองพันยี่สิบห้า คืออีกก้าวที่ยิ่งใหญ่ของโลกยานยนต์ไฟฟ้า ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์อนาคตสมรรถนะอันทรงพลัง เทคโนโลยีล้ำสมัยและความหรูหราเหนือระดับเทสลายังคงเดินหน้าพลิกโฉมวงการรถยนต์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง โดย Model Q ถูกพัฒนาให้เป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ทั้งในแง่ของสไตล์ ความประหยัดพลังงานและความปลอดภัยทำให้กลายเป็นหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเมื่อพบกับ Tesla Model Q คือรูปลักษณ์ภายนอกที่เพรียวลมและล้ำอนาคต ตัวรถได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่เรียบง่ายตามแบบฉบับของ Tesla โดยมีการปรับปรุงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความโดดเด่น ประตูแบบไร้มือจับที่ซ่อนอยู่กับตัวถัง หน้าต่างไร้กรอบและด้านหน้าที่ลาดต่ำทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวและดึงดูดสายตาในทุกมุมมอง ด้านสีสันภายนอก Tesla Model Q ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมตัวเลือกสีใหม่ที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกสีดำโอปอลสีเทาเงิน และสีฟ้าทะเลลึกรวมถึงสีพิเศษที่มีให้เลือกเฉพาะในรุ่นนี้เพื่อให้รถของคุณดูแตกต่างและโดดเด่นยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความเรียบหรูแบบมินิมอลในสไตล์เทสลาอย่างชัดเจน เทสล่าโมเดล คิว ภายในเน้นความโปร่งโล่งด้วยกระจกบานใหญ่และหลังคากระจกพาโนรามาเต็มบาน วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารเป็นวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับสรีระพร้อมระบบอุ่นเบาะและปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง มาพร้อมตัวเลือกเบาะแบบผ้ารักโลกและเบาะหนังสังเคราะห์ที่หรูหรา พื้นที่นั่งของโมเดล Q ถูกออกแบบให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีที่นั่งทั้งหมด ห้า ที่นั่งพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระทั้งด้านหน้าและด้านหลังที่กว้างขวาง ที่วางขาสำหรับผู้โดยสารด้านหลังถือว่าโดดเด่นเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน ระบบพับเบาะหลังแบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ ยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลหรือใช้ในชีวิตประจำวัน ในด้านเทคโนโลยี Tesla Model Q ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนแนวนอนขนาด สิบห้า นิ้วที่ควบคุมทุกฟังก์ชันของรถตั้งแต่ระบบแอร์ระบบนำทางระบบความบันเทิงไปจนถึงการปรับแต่งตัวรถตัวระบบปฏิบัติการของ Tesla ได้รับการอัปเกรดให้ทำงานได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมรองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ Over the Air อย่างต่อเนื่อง ระบบความบันเทิงภายในรถรองรับทั้ง Spotify Apple Music และการสตรีมวิดีโอจาก Netflix หรือ YouTube เมื่อจอดรถอยู่ระบบเสียงรอบทิศทางให้คุณภาพเสียงที่คมชัด และยังมีฟีเจอร์โหมดโรงภาพยนตร์ที่เปลี่ยนรถคุณให้กลายเป็นโรงหนังเคลื่อนที่ได้ทันที ด้านสมรรถนะ Tesla Model Q ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Dual Motor ที่สามารถขับเคลื่อน สี่ ล้ออย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยมีระยะทางต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งสูงถึง ห้าร้อย กิโลเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้า วินาทีทำให้เป็นรถไฟฟ้าที่ทั้งแรงและประหยัดพลังงานในเวลาเดียวกัน การควบคุมรถมีความแม่นยำพร้อมระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติ ทำให้ทุกการขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางขรุขระ ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ Autopilot ของ Tesla ก็ถูกพัฒนาให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น โดยใช้กล้องและเซ็นเซอร์รอบคันควบคุมร่วมกับ เอ ไอ ที่สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางและผู้ใช้ถนนคนอื่นได้แบบเรียลไทม์ ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นอีกระดับ และเตรียมพร้อมรองรับการขับขี่แบบไร้คนขับเต็มรูปแบบในอนาคต Tesla Model Q ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในทุกด้าน โดยมาพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน นอกจากนี้ยังได้รับคะแนนความปลอดภัยระดับ ห้า ดาวจากการทดสอบหลายสถาบัน นอกจากสมรรถนะและเทคโนโลยีแล้ว Tesla Model Q ยังใส่ใจในประสบการณ์การใช้งานที่เชื่อมต่อกับแอป Tesla บนมือถือที่ให้คุณสามารถควบคุมรถ เปิดแอร์ล็อกรถหรือแม้กระทั่งเรียกรถให้มาหาคุณอัตโนมัติได้จากระยะไกล อีกทั้งยังมีระบบค้นหาสถานีชาร์จที่แสดงตำแหน่งและสถานะการว่างของที่ชาร์จแบบเรียลไทม์ เมื่อพูดถึงการชาร์จ Tesla Model Q รองรับการชาร์จแบบ Supercharger วี สี่ ที่สามารถเติมพลังงานได้ถึง สามร้อย กิโลเมตร ภายในเวลาเพียง สิบห้า นาที และยังสามารถชาร์จด้วยเครื่องชาร์จไฟบ้านแบบ เอ ซี ได้อย่างสะดวก ตัวระบบจะจัดการการจ่ายพลังงานอย่างปลอดภัยโดยอัตโนมัติ จุดเด่นอีกอย่างคือการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผ่าน Solar Roof และ Powerwall ซึ่งสามารถเก็บพลังงานไว้ใช้ในบ้านและนำมาชาร์จรถได้ในเวลากลางคืน ช่วยลดค่าใช้จ่ายและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง Tesla Model Q ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงรถยนต์ไฟฟ้าแต่มันคือนิยามใหม่ของยานยนต์ที่มอบความล้ำหน้า ความสะดวกสบายและความเป็นส่วนตัวให้กับผู้ขับขี่ในทุกมิติ มันเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ครอบครัวนักธุรกิจหรือใครก็ตามที่มองหารถที่เชื่อมต่อกับโลกอนาคต และพร้อมพาคุณเดินทางไปยังทุกที่ด้วยพลังงานสะอาด หากคุณชื่นชอบรถคันนี้หรืออยากรู้จักรถรุ่นอื่นๆที่น่าสนใจอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง Ride Vibe เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับโลกยานยนต์สุดล้ำ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชม